สวัสดีครับ ผม อาจารย์ว่าที่ร้อยตรีศักดิ์สิริชัยศรีสวัสดิ์ครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชา เทคโนโลยีการผลิตนะครับ ในหลักสูตรนะครับมุ่งเน้นการเรียนการสอนมีทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นสอนวิชาปฏิบัตินะครับ มีรายวิชาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นงานงานเกี่ยวกับงานออกแบบเขียนแบบ งานเครื่องมือกล งาน ซี เอ็น ซี ระบบ อัตโนมัติในอุตสาหกรรมปัจจุบันนะครับ ซึ่งทางสาขาวิชานะครับที่จบไปแล้วนักศึกษาจะสามารถไปทำงานในฝ่ายการผลิตนะครับ ในอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมยานยนต์ งานส่วนตัว เป็นงานข้าราชการนะครับ งานบรรจุเป็นครูอาจารย์ ในสาขาวิชาที่ขาดแคลนนะครับ ทางสาขาวิชามีความยินดีนะครับ สำหรับ นักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนใหม่ในปีการศึกษาถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะมาสมัครเรียนในสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ เข้ามาดูในเว็บเพจ Facebook ของสาขาวิชาได้ครับ พิมพ์เข้าไปที่ เทคโนโลยีการผลิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ครับ เข้าไปดูกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน รวมทั้ง การทำงานของรุ่นพี่นะครับ การเรียนของรุ่นพี่ ศิษย์เก่านะรวมทั้งคณาจารย์ได้ ขอบคุณมากครับ